สวัสดีครับ ท่านสมาชิกสโมสรลูกเสือราชาธิวาส ท่านคณะกรรมการและวิทยากร สโมสรลูกเสือราชาธิวาสทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกสโมสร ให้มานำเสนอ การปฐมพยาบาลด้วยวิธีการทำ CPR ตามวัตถุประสงค์ของสโมสรลูกเสือราชาธิวาสที่มุ่งเน้นให้วิทยากรทุกท่าน มีความรู้อย่างถูกต้องเพื่อนำเสนอให้แก่ หรือการสอนให้แก่ลูกเสือและเนตรนารีผู้เป็นประโยชน์ต่อไปรวมถึงสังคมและชุมชนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของการทำ CPR ซึ่งเรา จะได้ยินคำนี้กันมานานแล้วนะครับคำว่า CPR CPR ย่อมาจากคำว่า Cardio Pulmonary Resuscitation Resuscitation นะครับ ก็คือการนวดกระตุ้นหัวใจนะครับ นวดเพื่อให้เกิดการฟื้นคืนชีพ ทำไมถึงต้องมีการนวดกระตุ้นหัวใจก็คือผู้ที่หมดสติและไม่มีลมหายใจ แปลว่า หัวใจหยุดทำงานถึงต้องมีการนวดกระตุ้นหัวใจเกิดขึ้นครับ การที่เราจะไปทำการปฐมพยาบาลด้วยการทำ CPR นั้น นอกเหนือจากท่าทางและวิธีการกดที่ถูกต้องแล้ว เรายังคงต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการทำนั้นๆทำไปเพื่ออะไร นะครับ มาเริ่มเลยครับว่า บุคคลที่ มีชีวิตอยู่และเคลื่อนไหวได้ปัจจุบันนี้ ในร่างกายของมนุษย์นั้นมีอยู่ประกอบกันด้วย สิบเอ็ด ระบบนะครับ แต่มี สาม ระบบที่มีผลอย่างยิ่งต่อเรื่องของการดำรงชีพหรือมีชีวิตอยู่ ก็คือระบบประสาท ระบบอากาศ ก็คือเรื่องระบบหายใจ ระบบเลือดนะครับ ระบบประสาทก็จะไปคุมในเรื่องของสมอง แล้วก็การสั่งการกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ระบบเลือดก็จะนำเลือดและก็สารอาหารรวมไปถึงออกซิเจนไปเลี้ยงในเซลล์ต่างๆของร่างกาย ระบบหายใจก็คือนำออกซิเจนเข้าไปสู่ปอดนะครับ แล้วก็นำคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ทำให้สามระบบนี้ทำงานต้องสัมพันธ์กัน ทำไมผมถึงมาพูดถึงเรื่อง สามระบบนี้ ในเรื่องของการที่จะปฐมพยาบาลด้วยการกระทำ CPR ครับ เราได้เห็นคลิปต่างๆ การเรียนรู้ต่างๆว่าการทำ CPR นั้น หรือการนวดกระตุ้นหัวใจนั้นทำอย่างไรเราเห็นกันมาเยอะแล้ว แต่เราอาจจะไปทำด้วยความรู้ที่มีข้อสงสัยนะครับ ดังนั้น การนวดกระตุ้นหัวใจจะทำกับผู้ที่หมดสติ ไม่มีลมหายใจ ครับ ผู้ที่หมดสติและไม่มีลมหายใจนั้น ถ้าเป็นวัยทารก ถ้าเป็นวัยทารกนะครับ ก็คืออาจจะเกิดจากความบกพร่องทางทางเรื่องของ หัวใจ หรืออาจจะมีอะไรเข้าไปติดอุดตัน เช่นนมสำลักนมแล้วเกินเวลาไปนะครับ ถ้าเป็นวัยหนึ่งขวบหนึ่งปีจนถึงแปดปี อันนี้ก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการ จมน้ำ การมีสิ่งแปลกปลอมติดคอ หรืออาจจะเกิดจากเรื่องอื่นๆนะครับ แต่ถ้าวัยตั้งแต่เก้าขวบไปจนถึงสูงวัยนะครับ ก็จะมีสาเหตุอยู่สามสาเหตุหลักที่จะทำให้เกิดการ หยุดหายใจแล้วก็หมดสติได้นะครับ นั่นก็คือหนึ่งเกิดจากเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบแตกตัน เกิดจากภาวะหัวใจวายนะครับ หรือมีการแพ้ยา แล้วก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเกิดขึ้นได้นะครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งของคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ สองคืออะไรครับ สองก็คือเกิดจากเรื่องของ การที่ มีสิ่งอุดตัน หรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปที่อุดหลอดลม นะครับ นะครับ อันนี้อันนี้ก็ทำให้ให้เกิดการหมดสติ ไม่มีลมหายใจ หรืออยู่ในสภาวะที่ควันเข้าไปในปอดนะครับ หรือขาดอากาศหายใจด้วยการอยู่ในห้องทึบอะไรก็แล้วแต่นะครับ สาม เกิดจากอุบัติเหตุ เช่นไฟดูด เช่นตกน้ำ เช่น บางทีก็แพ้ยาก็มีนะครับ ทั้งสามชนิดนี้นะครับ ก็คือทำให้หมดสติและ ไม่มีลมหายใจก็คือหยุดหายใจ เมื่อร่างกายไม่หายใจปุ๊บนะครับ ระบบที่จะหยุดทำงานก็คือเลือด ก็คือการไหลเวียนนั้น ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าหัวใจไม่ปั๊มนะครับ สองก็คืออากาศออกซิเจนที่จะเข้าไปทางจมูกนั้น ก็ต้องหยุดไปด้วยนะครับ ก็คือไม่เข้า ครับ อันที่สามคือระบบประสาท ระบบประสาทเนี่ยยังยังคงทำงานอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะ วิเคราะห์ได้อย่างไรว่า บุคคลตรงหน้าของเรานั้นเป็นผู้หมดสติและไม่มีลมหายใจ ครับ กระบวนการแรกเลยนะครับ สิ่งแรกที่นักปฐมพยาบาลทุกท่านจะต้อง มี ติดมือถือเอาไว้ นั่นก็คือ แอปพลิเคชัน หรือจำเบอร์โทรศัพท์ให้ดีนะครับ หนึ่งหกหกเก้า เป็นหน่วยงานทางการแพทย์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน ทำให้ท่านนั้นสามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุหรือผู้ประสบ หมดสติไม่มีลมหายใจ และมีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาได้นะครับ หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็แอปพลิเคชัน หนึ่งหกหกเก้า สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ YouTube อ่าแล้วก็ iOS นะครับ หรือหรือ iPhone นะครับ พอเรามีแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ต่อมาคือ บุคคลที่หมดสติและไม่มีลมหายใจที่เกิดสาเหตุอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนั้น เราจะวิเคราะห์จากสายตาได้อย่างไรครับ เบื้องต้นเลยก็คือวิเคราะห์จากการมองครับหนึ่งก็คือบุคคลที่หัวใจเต้นอยู่ นะครับ หมดสติแต่หัวใจเต้นอยู่นี้ ใบหน้าจะไม่ซีด เราจะมีสีเลือดอยู่บนใบหน้า ถ้าสังเกตให้ดีคือ เวลาที่เราออกแรงเราก้มหน้าเนี่ย หน้าเราจะแดงนั่นคือหัวใจมันก็สูบฉีดเลือด แต่คนที่หมดสติแล้วไม่มีลมหายใจนั้น หัวใจหยุดทำงานมันใบหน้าจะซีดขาวหรือไปทางทางม่วง ทางเขียว เพราะว่าออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองนะครับ หัวใจไม่ทำงานนะครับ ก็จะเกิดการซีดเขียว อุณหภูมิร่างกายก็จะเย็นลง อันนี้คือสังเกตจากใบหน้าก่อน สองคือหน้าอกของคนจะต้องกระเพื่อมตามการหายใจ พุงก็ต้องขยับนะครับ ถ้าสามสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น ให้ท่านรู้ได้เลยว่าบุคคลตรงหน้าของท่านนั้นเป็นผู้หมดสติและไม่มีลมหายใจครับ ทีนี้มันมีอยู่กรณีหนึ่งก็คืออาการเฮือก เฮือกก็คือสภาวะที่อ้าปากแล้วก็ อันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นภาวะที่จะต้องทำ CPR ด้วยนะครับ ถึงแม้เขาจะยังไม่เสียชีวิตต่อหน้าเรานะครับ แต่ก็มีภาวะที่ว่าหัวใจนั้นหยุดทำงานแล้ว ร่างกายสมองขาดอากาศแล้วนะครับ เราก็ต้องทำ CPR คืออาการเฮือกเหมือนกัน ทั้งวัยเด็กและก็วัยผู้ใหญ่ครับ หลักของการทำ CPR ครับ การวิเคราะห์ว่าบุคคลต่างๆนั้นที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ เราจะต้องดูอะไรบ้าง มีหลักอยู่ ห้า อย่างครับ ห้าปอ ปอแรกก็คือการประเมิน ประเมินอะไร ประเมินสถานการณ์นั้นครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นสถานการณ์อะไร ถ้าเป็นสถานการณ์ของคนที่หมดสติอันเกิดจากสภาวะหลอดเลือดหรือหัวใจวายนะครับ หรือหลอดเลือดตีบแตกตันนะครับ หรือขาดอากาศเนี่ย มันก็จะผู้เข้าไปช่วยเหลือก็จะเข้าไปได้โดยปลอดภัย แต่ถ้าเกิดเขาเป็นอุบัติเหตุ เช่นไฟดูด แล้วก็มีภาวะเกิดอุบัติเหตุทางจราจรต่างๆเงี้ยครับ การเข้าไปช่วยของนักปฐมพยาบาลก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับปอแรกหลังจากที่เราดูประเมินสถานการณ์รอบด้านแล้ว เราก็ต้องไปประเมินต่อมาคือประเมินความรู้สึกตัวของของผู้หมดสตินั้นนะครับ ก็ดูจากหนึ่งคือหน้าซีดหรือเปล่า หน้าซีดก็คือหน้าซีดขาวเขียวคล้ำนะครับ สอง อกกับอกขยับไหมอกกับขยับไหม ถ้าไม่ขยับหรือจับดูแล้วไม่มีการเต้นนะครับ หรือพุงไม่ไม่กระเพื่อมนะครับ อันนี้คือสามสิ่ง ต่อมาครับ ประเมินแล้วว่าหน้าคอแล้วก็พุงไม่ขยับไม่กระเพื่อมนะครับ เราใช้สองนิ้วของเราครับ กดไปที่ชีพจรตรงคอ ถ้าไม่พบนะครับ แปลว่าผู้หมดสตินั้นไม่มีลมหายใจหรือที่ข้อมือก็ได้ครับ กดลงไป ถ้าลองกดดูก็ได้นะครับ มันก็จะมีอาการเต้นเข้ามาเป็นจังหวะนะครับ คนปกติเนี่ยจะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งนะครับ แต่ถ้าผู้หมดสติไม่มีลมหายใจนั้นก็จะหายไปเลย เราจะจับชีพจรไม่เจอครับ การที่เราต้องไปช่วยเหลือคนที่หมดสติไม่มีลมหายใจนั้น เหตุผลเพราะว่าสมองของคนเรานั้นจะขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ไม่เกิน สี่ถึงหก นาทีครับ ถ้าเกินถึง สี่ถึงหก นาทีแล้ว มีโอกาสต่อการสูญเสียชีวิตหรือพิการได้สูงมาก นะครับ เพราะฉะนั้น การทำการนวด CPR หรือการกระตุ้นหัวใจให้กลับมาทำงานนั้น จะต้องคำนึงถึง เรื่องความรวดเร็วด้วย ซึ่งทำทำการแพทย์เขาบอกว่า ผู้ที่จะ หมดสติและไม่มีลมหายใจนั้น ถ้าเราช่วยได้ภายใน สิบ วินาทีเนี่ยโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกลับมา แต่ถ้าเกินจากนั้นก็คือลดเปอร์เซ็นต์ลงไปเรื่อยๆครับถ้าเราไปพบเจอปุ๊บ เราใช้ การตัดสินใจด้วยคือการดูอย่างที่บอกขั้นตอนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะช่วยให้เกิดการกลับฟื้นขึ้นกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับ ปหนึ่งคือการประเมิน เมื่อประเมินแล้วเนี่ยพบว่าเป็นผู้หมดสติไม่มีลมหายใจ นะครับ ปที่สองคือทำอะไร ปที่สองก็คือการปลุก ปลุกก็คือการเข้าไปตีไหล่ หรือเรียกแรงๆ คุณคุณคุณเรียกแรงๆ ถ้าไม่มีการตอบ ไม่หือไม่อือ ไม่มีอาการตอบสนองใดๆนะครับ ปที่สาม อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับ เราต้องมีเบอร์อยู่ในใจอยู่แล้ว หนึ่งหกหกเก้า เราก็ตะโกนให้คนรอบขอบข้างนั้นช่วยว่า ช่วยด้วยครับ ช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้า พบผู้หมดสติไม่มีลมหายใจ ให้นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย แล้วเราก็บอกให้เขาไปบอกสถานที่ บอกในเรื่องของบุคคลนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยว หนึ่งหกเก้า เขาก็จะมาช่วยท่าน แต่ถ้าเกิดท่านไปพบเจอบุคคลหมดสติไม่มีลมหายใจ หรืออยู่ในบ้านกันแค่สองคน หรือไปเจอในที่ที่ไม่มีใครจะช่วยเราได้ ท่านก็ใช้โทรศัพท์มือถือของท่าน เปิด speakerphone เปิดลำโพง แล้วก็โทร หนึ่งหกเก้า ในขณะที่ท่านทำ CPR อยู่ด้วย แล้วก็บอก หนึ่งหกเก้า ว่าเราพบผู้หมดสติไม่มีลมหายใจ ให้นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย ที่ไหนอาการเป็นอย่างไร เดี๋ยวเขาก็จะถามท่านก็ทำ CPR ไป นี่คือปอที่ปอที่สามคือการประกาศ ปอที่สี่คือการปั๊มครับ ปั๊มอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีให้ดู นะครับ ปอที่ห้าคือการเป่า เป่าปากครับ อ่า เพราะฉะนั้นคนหมดสติไม่ลมหายใจก็จะใช้ห้าปอนะครับ ต่อมาครับ ในขณะที่ท่านทำการปั๊มนั้น ท่านก็ต้องรู้ว่าบุคคลที่ท่านกำลังปั๊มหัวใจนั้น คือวัยแรกเกิด หนึ่งวันจนถึงหนึ่ง หนึ่งปี อันนี้เราจะใช้การ ปั๊มด้วยการใช้นิ้วสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอสาธิตหลังคลิปนี้ให้ดู นะครับ กดลงไป การปั๊ม หัวใจนั้น หลักสากลคือ สามสิบ ครั้ง และเป่าปาก สอง ครั้งนะครับ การเป่าปาก ถ้าบุคคลนั้นไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนสนิท ไม่ใช่คนที่เรารู้จัก และเรากลัวว่าเขาจะเป็นโควิด กลัวเขาจะเป็นวัณโรค หรือโรคติดต่อทางอื่นๆ เราสามารถที่จะไม่ต้องเป่าปากก็ได้ แต่เราใช้วิธีการปั๊ม หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ติดต่อกัน สอง นาที ให้ท่านปั๊มไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ จนกว่ากู้ภัยหรือว่าหน่วยงานกู้ชีพหรือทางการแพทย์จะมาถึงนะครับ อ่า วัยหนึ่งเดือน อ่า หนึ่งวันจนถึง หนึ่ง ปีใช้ สอง นิ้วนะครับ ส่วนถ้าเกิด หนึ่ง ปีถึง แปด ปี เราจะใช้ มือข้างเดียว นะครับ ปั๊ม สามสิบ ครั้ง เป่าปาก สอง ครั้งเหมือนกัน ถ้าตั้งแต่ เก้า ปีเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวัยสูงวัยเลย ก็คือ สอง มือนะครับ ปั๊ม สามสิบ เป่าปาก สอง นะครับ วัยแรกเกิดจนถึง หนึ่ง ปี จะปั๊มกดลงไปลึก สี่ เซนติเมตร แค่นั้น นะครับ ส่วน หนึ่ง ปีจนถึง แปด ปีนะครับ ปั๊ม ห้า เซนติเมตรนะครับ ความ ความลึกในการกดนะครับ แล้วก็หนึ่ง เอ่อ เก้า ปีจนถึงสูงวัยนะครับ ก็ปั๊ม ห้าถึงหก เซน สามสิบ ครั้งเป่าปาก สอง ครั้งเหมือนกันนะครับ เมื่อทำไมถึงต้องมีการเป่าปากนะครับ เมื่อเราปั๊ม ปั๊มไปแล้วปุ๊บเราเป่าปากนะครับ ผู้ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือด้วยการทำ CPR นั้น ให้จำไว้นะครับว่าจะต้องนอนราบอยู่กับพื้น เรียบเท่านั้น ถ้าสมมุติว่าเราไปพบ แล้วอยู่มีอะไรหนุนหลังอยู่ เราไม่สามารถที่จะ ปั๊มได้เลยทันทีนะครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้แผ่นหลังเขาเนี่ยแนบอยู่กับพื้น เพราะว่าเราต้องใช้การกดในแนวตั้ง ลงไป สามสิบ ครั้ง เป่าปาก สอง ครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้ามีอะไรอยู่ข้างหลัง อาจให้เกิดอาการเรื่องของกระดูกตามหลังมาก็ได้ จากหลักการที่เราไปช่วยแล้วนะครับ ให้อยู่ในพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ในที่ที่ปลอดภัยครับ หลังจากที่เราปั๊ม สามสิบ ครั้ง แล้วเราเป่าปาก ทำไมถึงต้องเป่าปากนะครับ เพราะว่าบุคคลที่ประสบเหตุ หมดสติไม่มีลมหายใจนั้น ก็จะ นอนอยู่ ซึ่งก็จะนอนในแนวราบนะครับ ก็ คอก็อาจจะไปก้มลงมาต่ำ ทำให้อุดทางเดินหายใจได้ เราก็จะต้อง เชยคางขึ้น แล้วก็บีบจมูก แล้วก็เป่าปากนะครับ จะมีคลิปสาธิตการทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ การเป่าปาก เป่าอย่างไรนะครับ ก็คือเป่าให้ เบาๆนะครับ เป่าเบาๆลงไปจำนวนสองครั้ง เป่า ไม่ใช่เป่าแบบมีลมเท่าไหร่เป่าให้หมด ไม่ใช่ใช้แรงลมเยอะเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องปอดนะครับ สำหรับการเป่าปากนั้น ลมไปถึงสมองเลยหรือเปล่านะครับ คือเมื่อเราเป่าปากปุ๊บลมจะเข้าไปทางหลอดลมครับ แล้วก็วิ่งไปตามไปถึงปอด ถ้านึกไม่ออกก็คือนึกถึงพวงองุ่นที่ปอดเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเส้นเลือด ติดอยู่กับฟองถุงถุงลมของปอดนะครับ เมื่อเราเป่าปากเข้าไปเนี่ย มนุษย์ของเราเนี่ยหายใจเข้ามาหนึ่งครั้งเนี่ย จะมีออกซิเจนเข้ามาด้วย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สมองต้องการออกซิเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นเมื่อเราหายใจออกมาคาร์บอนไดออกมาเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เราจะเหลือออกซิเจนในลมหายใจของมนุษย์ทุกคนที่มีสติอยู่เนี่ย สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเป่าเข้าไปให้กับผู้หมดสติไม่มีลมหายใจครับ เมื่อลมเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะซึมสู่ ถุงลมของปอดไปสู่กระแสเลือด แล้วเมื่อเราปั๊มหัวใจอยู่นวดหัวใจอยู่ มันก็จะถูกสูบฉีดเลือดไปที่สมองนะครับทำให้ออกซิเจนนั้นไปถึงสมองของผู้หมดสติไม่มีลมหายใจ ทำให้มีโอกาสที่จะฟื้นคืนชีพได้ นี่คือเหตุผลของการเป่าปากนะครับ แต่ถ้าเราไม่เป่าปาก เนื่องจากว่า โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่หมดสติไม่มีลมหายใจนั้น จะค่อนข้างมีในเรื่องของ อาการเฮือกอยู่แล้ว คือการขาดอากาศ เวลาคนที่ไม่มีอากาศหายใจเนี่ยก็จะอ้าปากอยู่แล้ว การที่เราปั๊ม หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีทำให้ลมเข้าไปได้ด้วยเหมือนกัน ในกรณีที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ วิธีการปั๊มนะครับ ก็คือ ให้ใช้ สองมือตึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการสาธิตตามรูปให้ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการทำ CPR นะครับ ทำอย่างไรก็กลับไปดูในเบื้องต้นที่ผมบอกคือพื้นให้เรียบนะครับ แล้วก็ สามสิบ ครั้งเป่าปากสองครั้ง มีการวิเคราะห์ห้าปอก่อนครับ หลังจากนี้เราจะมีคลิปสาธิตให้ดูนะครับว่าเมื่อเราปั๊ม ปั๊มอย่างไร เป่าปากอย่างไรนะครับ